สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวแบบสั้นๆกระชับนะครับสำหรับตัวจับมือถือภายในรถยนต์นะครับ ที่ผมสั่งตัวนี้มาเพราะว่าผมอยากได้ตัวนี้มานานแล้วแหละแต่ทีนี้กำลังจะเล็งว่าเฮ้ยเอาเป็นแบบเสียบห้องแอร์ไอ้ไอ้ช่องแอร์อย่างเงี้ยหรือว่าจะเอาเป็นเสียบไอ้เนี้ยตรงช่อง ซี ดี ดีนะครับแต่ทีนี้ผมเห็นตัวนี้ก็เลยมีความรู้สึกคืออยากลองตัวนี้ไอ้ตัวที่เสียบช่อง ซี ดี อ่ะผมเคยมีแล้วนะครับเอ่อ ทีนี้ขี้เกียจซื้อมาใหม่เพราะว่าคืออยากลองแบบติดกระจกตรงนี้บ้างนะครับคุณผู้ชมสงสัยเอ้ยมันติดยังไงวะคือมันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมถอดมาก่อนคือมันมันหมุนประมาณนี้ฮะมันจะเป็นก้ามปูอ่ะคุณผู้ชมอันนี้นะฮะก้ามปูคุณผู้ชมก็เอาไปเสียบกับเนี่ย ไหนวะ เอาไปเสียบกับแง่งของกระจกตรงนี้นะครับเนี่ย เอาเสียบแบบนี้นะแล้วก็หมุนหมุนเอาเลยนะครับถามว่าสะดวกไหมก็ถือว่าสะดวกนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ เออเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าลึกๆอ่ะเนี่ยแหละ แล้วก็หมุนประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมถือว่าเฮ้ยโอเคเลยนะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ เป็นพลาสติกนะครับงานจีนแน่นอนนะครับงานแบบนี้นะครับ เนี่ยแหละประมาณนี้กับราคาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ราคาอยู่ที่ประมาณได้หรอวะหกสิบเจ็ดบาทนะครับรวมส่งนู่นนี่นั่นผมก็ได้มาในราคาเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคือยืดหดตาม หนีบตาม มือถือหรืออะไรที่จะมาใส่นะครับแต่ก็น่าจะเหมาะกับมือถือที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถบิดได้นะครับ บิดได้นะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมเนี่ยประมาณนี้นะนะครับ แต่ทีนี้พอจับมันจะเป็นอย่างนี้คือไม่ต้องไปตกใจนะครับเพราะว่าไอ้ตัวก้ามปูที่ล็อกทางด้านหลังเนี่ยมันเป็นเอ่อมันเป็นก้ามปูอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ได้แบบโหแบบล็อกแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับจะ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยแง่งๆอย่างนี้เป็นธรรมดานะครับก็ไม่ได้มีผล มากมายนะครับนอกจากเอ่อขับรถไปแล้วเจอลูกระนาดก็อาจจะมีสั่นกึกกึกกึกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าเฮ้ยมันรับได้ไหมกับราคาหกสิบเจ็ดบาทผมว่าโอเค ใช้ได้ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็มีเรื่องของอะไรอีก ไม่น่ามีอะไรอ๋อไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันคือปุ่มอะไรนี่ฮะมันคือปุ่มแล้วก็เนี่ยดันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเฮ้ยโอเคเลยนะก็คือล็อกคุณผู้ชมจะเอาระดับไหนขนาดนี้ก็ได้ ขนาดนี้ก็ได้นะครับหรือขนาดนี้ก็ได้แล้วแต่ละหมุนซ้ายขวาดิไฮโซ ไฮโซมากหกสิบเจ็ดบาท เฮ้ยโอเคนะครับผมว่าโอเคเลยนะใครที่มองหาไอตัวยึดมือถือภายในรถนะครับมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือมันจะเป็นแบบว่าอะไรนะไอที่เป็นจุกใสๆอ่ะเอาไว้แปะ เอาสมมติเอาไว้แปะตรงนี้นะครับเอาไว้แปะตรงกระจกอ่ะแต่ว่าไอ้พวกนั้นนะผมเคยเห็นเอ่อเพื่อนใช้นะครับมันโดนความร้อนมันก็จะหลุดออกมาแล้วไอ้ตัวยางพลาสติกอ่ะคือมันก็จะเสื่อมนะครับไอ้ตัวจุ๊บอ่ะนะครับ นั่นแหละผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหาไอ้ตัวจุ๊บแบบอื่นหรือเราต้องหาไอ้ตัวติดในรถแบบอื่นเพื่อมาลองใช้นะครับก็เลยได้มาเจอตัวนี้ ถือว่าโอเคกับราคาหกสิบเจ็ดบาทไม่เสียดายถ้ามันถ้ามันพังหรือมันอะไรนะครับแต่ถือว่าความปลอดภัยเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ซื้อกล้องอะไรนะกล้อง กล้องกล้องติดรถยนต์น่ะนะครับเพราะว่าด้วยราคาแล้วก็แบบมันยังไม่เจอที่ถูกใจแล้วก็ช่วงนี้กรอบกรอบนะครับก็เลยเฮ้ยเอามือถือเราถ่ายก็ได้เวลาเวลาไปไหนอะไรเงี้ยผมว่าจะ เอามือถือถ่ายเลยนะครับแล้วก็เวลาลบอะไรมันก็ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องแบบนั้นเนี่ยเราต้องถอดเมมออกมาลบหรือเปล่าหรือเราลบในเครื่องมันได้มันก็อาจจะดู มันแล้วแต่คนฮะแต่ว่าเอาจริงๆคือถามว่าอยากได้ไหมมันก็อยากได้เพราะว่าอุบัติเหตุอ่ะมันเกิดได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลานะครับมันไม่เลือกนะครับ นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ